YOLO Channel ขอเสนอ Field Trip Z Game <laughs> นี่คือโรงเรียนของเรา และนี่คือคุณครู ขอต้อนรับสู่วันแรกของโรบัคเซียน High School ฉันชื่อคาเรน สวัสดี เราจะเรามี activity มากมายให้คุณทำในโรงเรียน นี่โต๊ะเราในห้องนี่แหละคือห้องเรียนของคุณ โชคดีนะ แต่จงจำไว้ว่า อย่าพังของในโรงเรียนล่ะ นั่นคือกฎของโรงเรียน นี่แหละเป็นวันแรกของคุณ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตของพวกคุณ เข้าไปข้างในและสำรวจมันซะ เข้ามานะครับเป็นออฟฟิศอยู่ตรงกลาง ด้านขวา น่าจะเป็นห้องน้ำ ด้านซ้ายเป็นตู้โค้ก นี่เจ๊ใส่แว่นดำ ให้คุยเหรอ โอ้ my god คุณรู้จักฉันเหรอ เด็กคริสตา โอ้ เนิร์ดอย่างคุณไม่น่าจะมาคุยกับฉัน เอา แล้ว แล้วไง อ๋อ ไม่คุยก็ได้ อันนี้อะไรครับ อ่า นี่ก็เป็นห้องเรียนของเรา คุณครูก็อยู่นี่ โต๊ะเราอยู่ตรงนั้น อ่า มีคุณแจนเดล มีซอมบี้นัว มีมาริส ไฮเหรอ อ่า คุณเดวิด เอสโม เอสโม ทำไมน่าสงสารมันอยู่ท้ายห้องเลย ดูวิวซะก่อนนะฮะ อ๋อ มีสนามเด็กเล่น โอ้ย ตกใจ เป็นเด็กดีครับ คุณจะทำยังไง เอ่อ โดดเรียนไหม อ่า แรกโดดเรียน แล้วก็อันที่ อันนี้เข้าห้องเรียน อ่า เข้าห้องเรียนเพราะเราเป็นเด็กดี ระหว่างนี้ไปนั่งรอ ป้าบเขาให้ อะไรเอ่ย เอ้ย บูลลี่ เอ้ย พวกคุณ ได้ยินเกี่ยวกับ ฉันได้ยินว่านายอยากโดดคาบ เอ่อ Heard with me I'm moving off อาจจะไปเอาแก๊สน้ำตา อ้าว จริงเหรอ Meet the bully at the front ต้องไปหาบูลลี่เหรอ ไม่ได้อยากโดดเลยนะ เฮ้ย ตามฉันมา อะไรวะบูลลี่ บูลลี่อยากโดนแก๊สน้ำตา อ๋อ ไป gas station ไปทำไม อะไร เฮ้ยดิฟ you want ฉันอยากรู้ว่าฉันเชื่อนายได้ไหมเหรอ อ๋อ give me pass grade อ๋อ and give you a slingshot อ๋อ ช่วยวิลลี่ผ่านเรียนผ่านแล้วให้จะให้ไอตัวสลิงจะให้หนังสติ๊กนะ อ๋อ well โอเค ช่วยการบ้านฉันแล้วกัน yeah โอเค ได้ Hey lady where's all อาหารไปไหนหมด เอ่อทหารมาก่อนหน้าเราแล้วก็เอา supply ไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เขามาเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง อุ๊ย นั่นเหรอ นั่นไง รถตำรวจทหารไปเต็มเลย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ดิฟ you want a slingshot ฉันต้องเชื่อใจนายได้นะ เออแต่ก็ช่วยต้องช่วยการฉันก่อนนะ ถึงจะให้ slingshot จะให้หนังกระติกนาย เฮ้ย ดูข้างนอกสิ ไม่ทันละมั้งเซเลเซเลซี่ แล้วมันรถอะไรมา อันนี้ก็พูดอยู่เรื่องเดียวเนี่ย เฮ้ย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 รถมารถมา เขาเป็นใคร โอ้ คุณครูใหญ่ เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นนะ คุณทำไมทำไมพวกเด็กๆไม่อยู่ในห้องเรียนล่ะ เออไม่มีอะไรครับ โอเค ทุกคนต้องกลับไปที่โรงเรียนกับฉันนะ โอเค ไม่ใช่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่ได้อยากโดดเรียนอยู่แล้วนะฮะ กลับมาที่โรงเรียน ฝนตก อ่า ขอต้อนรับสู่ Detention for skip car เอาอ่านไม่ทัน ครูครูใหญ่ เอ้ยพวกนี้จะซนอะไรกันนักหนาเนี้ยนั่งฟังครูไม่ได้เหรอ ย้ายไปนั่งข้างหน้าดีกว่า เฮ้ย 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 เสียงอะไร ไม่ นั่นมันเสียงอะไร ไม่ไม่เสียงอะไรหรอก เราไป เราไปสืบหากันเถอะ เอ้ย เดี๋ยวครูไป เดี๋ยวครูไปหาก่อนนะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว คุณครูไม่น่าไปอย่างนี้ครับ คุณครูไม่น่าไปอย่างนี้ครับ ฮะ ให้เราไปสำรวจเหรอ ครูต้องไปสำรวจดิ ไม่ใช่เราดิ นั่นไม่เหมือนเสียงนักเรียนเลยอะ ใช่ โอ้ย ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ไฟดับด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ ยืนใกล้ประตูมากไม่ดีนะครับ ขโมยของเลยไหมไม่ได้ อินเทอร์เน็ตใช้ได้ไหมไม่ได้ กระเป๋าใช้ไม่ได้ เอ้ย ดูนั่นสิ อะไร อะไร เฮ้ย อะไรนะ นั่นซอมบี้นี่ เอ้ย เขาเอาหัวโขกแล้ว แล้วไปยืนใกล้ประตูด้วยนะ ไปแล้วอ่ะ เอาไงอะคราวเนี้ย แล้วคุณครูก็หายไปแล้ว ครูใหญ่ไป เอ้ย ไอ้นั่นไปไม่ไกลเท่าไหร่นี่ เฮ้ย แต่ประตูเปิด ครูใหญ่ไปไหน เฮ้ย ครูใหญ่มาแล้ว ว่าไงครับ อ๋อ ครูกลับมาแล้ว หนูเห็นแล้ว เห็นแล้วว่ากลับมา อ๋อ มีบางอย่างช็อตนะ ก็เลยแบบไฟดับหมดเลย เซอร์ เอ้ย คุณครู นั่นมันเป็นซอม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มี มี message มา โอ้ ข่าวด่วน ซอมบี้ outbreak ซอมบี้ บุกเมือง โอ้ lab spoken many have antidote อ๋อ don't trust those lab guy อ้าว แม่งข่าว ซอมบี้เหรอ ผู้ใหญ่กล่าว อ้าว อ๋อ เราต้องกลับบ้าน เราจะไป ไปกับรถบัส หรือ Getter Supply อ๋อ เราจะกลับบ้าน หรือเราจะไปเก็บของ จังหวะนี้ เก็บของครับ ให้กลับบ้านตอนนี้เหรอ ซ่อนตัวดีกว่าปะ อ๋อ ซอมบี้เหรอ เป็นไปไม่ได้ หาของจ้ะ หาของ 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 เก็บ supply เก็บ supply อ๋อ อยู่เห็นไอ้นี่ weapon แล้ว อ่ะ มีอาวุธแล้ว crowbar นี่ เราเป็นเด็ก แต่ซอมบี้ไม่เลือกว่าเราเป็นเด็กหรือเราเป็นผู้ใหญ่ เราจะโดนกินกันหมดนะฮะ สี่ สี่ชั่วโมงกับการหา หาแฉลงเนี่ยนะ แล้วครูใหญ่อยู่ไหน สี่ชั่วโมงแล้วนะ เสียงใครมา เฮ้ย อยู่มุมห้องแล้วนะ พร้อมไฟ พร้อมฟาดบอกเลย เสียงไม่ค่อยจะสู้ดีนะฮะ เฮ้ย นั่น นั่นคืออะไร ปังยัง เฮ้ย ตำรวจมา โดนัทเดฟ สวัสดีคุณตำรวจ อ๋อมีคุณ เอ่อหัวไอ เฮ้ยกิฟเดฟโดนัทโอเค ไอ โชคดีที่คุณปลอดภัยนะ พอดีครูใหญ่โทรเรียกฉันมา อ้าว แล้วครูใหญ่หายไปไหน โทรทูคาเดฟ ไม่หิวอ่ะ ไปหาเดฟก่อน เรื่องกินเอาไว้ทีหลัง อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งกิน เราไม่หิว เราไปเดฟเถอะ เอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า เฮ้ย ได้ยินเกี่ยวกับว่ามีสตรอเสียงของสตรอเบอรี่โดนัท เฮ้ย สตรอเบอรี่โดนัท เกี่ยวอะไรเนี่ย เอ้ย กลุ่มซอมบี้มาแล้ว ทำไงล่ะ ทุกคนวิ่ง ไปที่หลังคา ฮะ ฟาด เออ โอ้ย ระดับนี้ ไป หลังคา หลังคา สบาย เดฟเปิดประตูเร็ว อ๋อ ต้องตี ต้องตี ทุกคนตีประตู ตีประตู Everybody ตีประตู Everybody hit the door yes เออ everybody so cool ทุกคนเก่งมาก ปีนเลย ชึบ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 เฮ้ยเอามาไงเดฟ เมื่อกี้อยู่ข้างหลังอยู่เลย เดฟขี้โกงมาก โอ้ โอ้โห ยากชีวิต ยากชีวิตจริงๆ โอ้ย ข้ามไปเลย อ๋อ เราต้องหาวิธีออกจาก ในนี้ โอ้ ไปที่รถเหรอ ก็ไอชา ไอชา ไอชา แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เอ๊บเอ้ย ฉันต้องรอด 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 เอ้ย ใครตีซอมบี้เหรอ นี่ ซอมบี้ตกลงไปเลย นึกว่าเพื่อนอ่ะโถเอ้ย ฉันต้องรอด ฉันต้องรอด เรียบร้อย เรียบร้อย ขึ้นรถ ขึ้นรถไปเว้ย อ๋อ ต้องอยู่นี่เหรอ อ่ะ อยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวรอดแล้ว ไหน ตี ตีจากข้างนอก ตีจากข้างนอก เอ้ย ซอมบี้ไม่เอา ซอมบี้ขี้โกง ซอมบี้ขี้โกง คุณเดฟ คุณเดฟมาเร็วไปส่งบ้านหน่อย เดฟ เดฟ มาเร็วเดฟ โอเค มา ใครมาอีก โอ้ย เดี๋ยวฟาด ฟาดให้เรียบ แล้วก็ชื่อกิฟต์เดฟโดนัท อ่า โอเค คุณสไลซี่ให้คุณเดฟ อ่า ให้โดนัทคุณเดฟ รถตำรวจมาพร้อมกับ อีเจคาเรน เอ้า ทำไมดึงกลับไปง่ายอย่างนั้นล่ะ อ๋อ พร้อมกับเพื่อนเราที่อยู่บนหลังหลังหลังรถ เย้ เฮ้ย เอาไงต่อ เอาไงคุณเดฟ คุณเดฟจะไปส่งเราบ้านเหรอ ผู้คนเหล่านั้นเป็นใครนะ เราไม่ควรกังวลนะ เข้าขึ้นไปขึ้นไปขึ้นรถเร็ว เย้ และคุณเดฟก็ขับ รถออกจากโรงเรียนพร้อมพวกเรา แล้วพวกนี้เป็นใคร มีปืน มีกล่องปืน อ๋อ ถนน อ๋อ มัน เวมันลัมโบ้อ๋อ มันไปไม่ได้ เราไป อ๋อ มันไปไม่ได้ มันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว อ๋อ เราต้องไปถนนข้างหลังแทน ไป ตามคุณเดฟไปอีกรอบหนึ่ง อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เออ ขอบคุณพระเจ้า มันมีบางอย่างใน ถัง น่าจะเป็นซอมบี้ แล้วไปโดดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ถอยมา เราไม่ควรพาเราไปอยู่ในปัญหา เราจะยิง เฮ้ย นั่น dumpster diver แดน สวัสดีคนขับแดน เฮ้ย พวกนายมาทำอะไร มาใกล้ safety dumpster เหรอ มาใกล้ถังที่ปลอดภัยเหรอ อ๋อ ไม่เห็นแซมบี้เลย ไม่เรียกซอมบี้ เรียกแซมบี้นะ เออตะกิน เอ่อโรเจอร์ไลท์สเมลลี่ citizen นี่นะไม่เอา safe zone เรากำลังหาที่ปลอดภัยให้เด็กๆนะ อืม มันน่าจะมี shelter อยู่แถวนี้นะ แต่ว่าไม่ค่อยมี supply นะ ไม่ค่อยมีของนะ งั้นไปที่ Block and Go Warehouse อยู่ที่สุดถนนน่ะ โอ้ นั่นมันค่อนข้างจะดูอันตรายนะ แต่เราไม่มี supply อืม งั้นก็ต้องไป Block and Go แหละ ไม่งั้นเราก็ตายอยู่ดี ต้องมีอาหาร ต้องไปเอาอาหารก่อน เอาไงล่ะ เลือดเหลือครึ่งเดียว โอเค ค่อยๆย่องไป Block and Go อ๋อ ซอมบี้ แต่อย่าใกล้ซอมบี้นะ เดี๋ยวซ่อซอมบี้รู้ นี่ Block and Go เหลืออะไรให้กินไหมเนี่ย เหมือนไม่คุ้มเลย โอเค ไป เจ้าซอมบี้ ปึ๊บ อ๋อ นี่ย่องอยู่ใช่ไหม มั่นใจว่านี่คือการย่องจริงๆนะ นี่ หลบแบบ หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล ไปเร็ว นี่ คำนวณ pattern การเดินของซอมบี้ หลบหลังรถ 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 นี่ ไม่ยาก อันนั้นใคร พวกนาย พวกนาย คือ โอ้ย ตีหมอ ขอโทษหมอ ขอโทษหมอ เฮ้ย we have เฮ้ย เราถูกตั้งเตือน แก๊ปซัพพลายเร็ว เพราะว่าไอ้นั่นกำลังจะมา โอ้โอ้เก็บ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 ยังไง เก็บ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  เตือนแล้ว alarm เตือนแล้ว เดี๋ยวพวกกลุ่มซอมบี้ ทำไมเขาใช้คำว่าโหดนะ กลุ่มซอมบี้กำลังมา เร็ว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 อีกสามอัน มีอะไรเหลือบ้าง นั่นไง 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 เก็บตังค์เหรอ ตังค์เก็บไม่ได้ อ่า เก่งมาก ครบแล้วนี่ใช่ไหม ไม่มีเย็บผ้า เฮ้ย แล้วเดฟอ่ะ เดฟอยู่ไหน เอ้ย ลืมเขาไปก่อน เราจะไปที่ เราจะลงท่อหรือไปหาเดฟ หาเดฟสิ เดฟมีปืน เอาไง ลงท่อไปเลยเหรอ เอาลงท่อไปเลยก็ได้ ทำไมไม่ไปหาเดฟวะ หาเดฟสิ อ๋อ ไปหาซิลเวอร์ เขาบอกว่าจะมี จะมีที่พักนะฮะ ทำไมไม่เป็นห่วงคนที่เขาช่วยคุณมาแล้ว นี่ลงท่อระบายน้ำ ไปเลย ช่วย โอ้โห มีทางไป ไปเร็ว ดูสิ มีทางไป เออเออเออตกใจ อ๋อ น่าจะพาไปห้องของแฮงเกอร์เหรอ ไหนดูสิ ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเค ไป โอ้ คนนั้นใคร อ๋อ ห้องนี้ดูปลอดภัยดีนะ จริงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนั้นใครอยู่ดีอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นคือ นาธาน นาธานคือใคร ใครคือนาธาน โอ้ นาธานยิงระเบิด อ๋อ นาธาน คนยิงระเบิดที่อยู่หน้าห้องไอ้นั่นไง หน้าห้องไอ้ หน้าห้องครัวไง หน้าคาเฟ่ทีเรียที่เราไม่ได้กินข้าวไง เราจะจัดการกับนาธานยังไงดีเนี่ย ไม่มีของเลย เอ้ยอะ ปึ๊บ จัดการนาธานกัน นาธานกัน นาธานกัน นายกากแน่ โดนแน่ นาย นาย ตี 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 นาธาน นี่ เราจะฆ่านายเหรอ แล้วทำไมเราต้องตีนาธานอ่ะ เราก็วิ่งอ้อมข้างหลังนาธานไปไม่ได้เหรอ ทำไมเราต้องใจร้ายกับเขาด้วย อ้าว วาร์ปได้เว้ย ไม่หนีไปเลยเหรอ หนีไปสิ อ้าว ตกท่อ ตาย เอออ๋อยังเหลือดังนั้นอย่าหนีนะครับอย่าหนีลงท่อข้างหลังนะครับยังเหลือยังเหลือชีวิตอยู่หนึ่งไลฟ์นะฮะ รอแป๊บหนึ่ง ก็แค่อยากหลบข้างหลังเองจะได้ไม่ต้องปะทะไง เป็นคนดีเออนี่ไง นี่ตีนาธานได้เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฝั่งนี้พอดี เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าววาร์ปอีกแล้ว โอ้โอ้ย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 เฉียวตูดไปนิดเดียว โอ้ยเลเซอร์สองรอบเลเซอร์สองชั้นโอ้โหตั้งสองชิ้น ฮึบฮึบฮึบโอ้ฮึบ โอ้ อ้าวเพื่อนเราตายหนึ่ง ไปจัดการนาธานอีกรอบหนึ่ง ฮึบ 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 น่ะนายโดนแน่นายโดนฟาดแน่ ไอโดนนี่จัดไปตีเลยตีเลยตีเลยอ่าอีกรอบหนึ่งขวาไป นายอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโดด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  โอ้เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์โอ้โห เลเซอร์สามชิ้น โอ้สามชิ้นเฮ้ยสามชิ้นสามชิ้นโอ้ยอีกรอบหนึ่ง no ปึ๊บ ไม่ทันแล้วนานาธานเนี่ย มาจะไปจัดการแก ฉันจะไปจัดการแกเพื่อเอาชีวิตรอดเพราะว่าแกไม่ให้ฉันหนี ถ้าฉันหนีไปแล้วเรื่องราวก็คงไม่เป็นอย่างนี้นาธานนายเลือกเองนะ นาธานนายเลือกเองนะ นาธานนายเลือกเองนะ จบแล้ว yes นาธานนายล้มไปเลยอีกรอบเหรอ ฝากจัดการที่ You kill my son แกฆ่าลูกฉัน อ้าวเป็นใคร แกต้องชดใช้สิ่งนี้ เฮ้ยเด็กๆมาทำอะไรที่นี่โดนัทเดฟกล่าว เฮ้ยคุณหมายถึงลูกคุณ ใช่ ลูกฉันคือคนไข้รายแรก แอนติโดตกำลังจะ ฮะ กำลังจะได้ผล นาธาน is gone forever นาธานไปแล้ว ฉันต้อง ฉันต้องนำเขากลับมา เฮ้ยเราไปจากที่นี่กันเถอะ อ๋อ เราต้องไปจากเราต้องไปที่ปลอดภัยกว่านี้ ไอ้คนนี้เป็นคนที่ น่าสงสัยจริงๆเลย เอาละครับ นั่นคือ โอ้ brainy citizen pending นะครับ อ๋อ เป็นอ่าอะไรนะ เป็นประชากรผู้เฉลียวฉลาดแบบนะแบบที่สอง โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กับช่อง YOLDLO เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ